ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ก็เป็นเช้าที่สดชื่นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ขอบเลยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ กระแส AI กำลังมาแรง หลายท่านคงจะเจอแล้วก็ นั่นเป็นธรรมดา อันไหนที่มันทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเจอปัญหาเติมกับหลาย ๆ ท่านให้มีความชัดเจนขึ้นว่า AI ช่วยเรานะ AI เขาไม่ได้มาจับผิดไม่ได้มาอะไรบางท่านก็เข้าใจว่านี่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะเขาจะแต่หน้าที่ของเราคือก็ทำตามที่เขาบอกไปแหละครับ แล้วมันก็จะได้ดีแล้วก็จะดีขึ้นดีขึ้นครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็ เติมกับหลาย ๆ ท่านให้มีความชัดเจนขึ้นว่า AI ช่วยเรานะ AI เขาไม่ได้มาจับผิดไม่ได้มาอะไรบางท่านก็เข้าใจว่านี่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะเขาจะคลิปของเราเป็นคลิปต้นฉบับนะประมาณนี้ครับซึ่งสุดท้ายแล้วข้อมูลทุกอย่างของเราก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งเดียว ถ้าคนอื่นเอาไปใช้ก็ถือว่าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ นะเวลาเขาแนะนำอะไรมาเราก็ทำตามเขา โดยภาพรวมแล้วข้อมูลที่เราเปิดการสร้างด้วย AI ตัวนี้ AI จะ ตนของเราผลิตเองทุกอย่างทำเองทุกอย่างเนี่ย AI จะหนุนเสริมให้เราแล้วก็ต้องเติมอะไรไปอ่านได้ศึกษาแล้วก็ชมคลิปกูรูหลายๆท่าน ประกอบการเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ขออนุญาต นำมาแบ่งปันแล้วก็เผยแพร่ให้กับทุกท่านกันแล้วกันว่าลิขสิทธิ์ของเราด้วย แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นต้นฉบับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยากให้ข้อมูลของเราเป็นข้อมูลต้นฉบับ นะก็ให้ AI คลิปอะไรต่างๆ หากมันขาดตรงไหนเขาก็จะแนะนำเรามา นี่คือกรณีที่เราเปิดการสร้าง AI แต่ถ้าเราไม่เปิดเราก็จะไม่รู้ และโดยภาพรวมการสร้าง AI ตรงนี้นะครับว่า ใช้หรือไม่ใช้ซึ่งเขาก็มี เนื้อหามีอะไรละเอียดอะไร อธิบายนะครับ ท่านก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้แต่ข้อมูลหรือเพจโปรไฟล์ของเราที่เราทำสร้างรายได้ตัวนี้เป็นข้อมูลที่ลงสื่อสารเป็นลิขสิทธิ์ของเรา นะครับเพราะบางครั้งการเราหมดทุกอย่างว่าเรามีลักษณะบุคลิกในการเป็นครีเอเตอร์หรือสร้างรายได้อย่างไรควรจะต้องหนุนเสริมตรงไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยเราตรงนี้นี่คือหลักการของการเป็น AI เลยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ลิขสิทธิ์ของเราด้วย แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นต้นฉบับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยากให้ข้อมูลของเราเป็นข้อมูลต้นฉบับ นะก็ให้ AI นะครับที่ดีๆนะครับซึ่งความสุขมันช่วยได้ ความสุขมันเป็นลักษณะของการคิดบวกทำบวก หรือคิดดีทำดีมันก็ต้องได้ข้อมูลที่เป็นต้นฉบับอะครับพูดง่ายๆประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาแนะนำอะไรมาเราก็ปฏิบัติตามเขานั่นแหละครับ นะรวมถึงในเรื่องของการทำเป็นข้อมูล คุณภาพต่ำหรือไม่ใช่ต้นฉบับต่อไปแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องของ การสร้างโดย AI มาแนะนำเพิ่มหรือรูปภาพใช่ไหม โดยเฉพาะข้อความนะครับ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวของข้อมูลหรือคลิปที่เราทำ AI ก็จะบอกว่าให้คุณเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะเพราะว่าส่วนไหนที่มันขาดตกบกพร่องหรือมันยังควรจะต้องเพิ่มเติมเนี่ย AI เขาจะแจ้งเรามาจะแนะนำเราให้เราเพิ่มอย่างเช่นเวลาเราโพสต์ข้อความเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ นะเวลาเขาแนะนำอะไรมาเราก็ทำตามเขา โดยภาพรวมแล้วข้อมูลที่เราเปิดการสร้างด้วย AI ตัวนี้ AI จะ รู้เพิ่มเติมแล้วก็ลองทำดูนะครับไม่ลองไม่รู้ ถ้าทำแล้วท่านจะรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้ดีเองซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับผมในมุมมองผมว่ามันดี ทำหรือรูปภาพใช่ไหม โดยเฉพาะข้อความนะครับ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวของข้อมูลหรือคลิปที่เราทำ AI ก็จะบอกว่าให้คุณเพิ่มรูปภาพเข้าไปที่เป็นผู้ช่วยของเรานั่นเอง ท่านนึกภาพว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยของเราจะมาอธิบายนะแล้วก็เพิ่มเติมในตัวสำคัญคลิปของเราเป็นคลิปต้นฉบับนะประมาณนี้ครับซึ่งสุดท้ายแล้วข้อมูลทุกอย่างของเราก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งเดียว ถ้าคนอื่นเอาไปใช้ก็ถือว่าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ นะเวลาเขาแนะนำอะไรมาเราก็ทำตามเขา โดยภาพรวมแล้วข้อมูลที่เราเปิดการสร้างด้วย AI ตัวนี้ AI จะ ภารกิจที่รับผิดชอบนะครับก็ให้มีความสุขนะครับความสุขมันช่วยทำให้ทุกคนเรา มีความอิ่มเอิบเนาะแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแต่หน้าที่ของเราคือก็ทำตามที่เขาบอกไปเลยครับ แล้วมันก็จะได้ดีแล้วก็จะดีขึ้นดีขึ้นครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ จะมีความฉลาดหลักแหลมสามารถจับพฤติกรรมของรายบุคคลได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดให้ AI ช่วยในการสร้างเขาจะรู้พฤติกรรมของเราเขียวหรือก๊อปจากยูอะไรมาลงนะ AI เขาจะแจ้งเตือนว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่มีการใช้มีการอะไรแล้วนะแต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เราทำเองเป็นตัวตนของเราผลิตเองทุกอย่างทำเองทุกอย่างเนี่ย AI จะหนุนเสริมให้เราแล้วก็ต้องเติมอะไรลิขสิทธิ์ของเราด้วย แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นต้นฉบับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยากให้ข้อมูลของเราเป็นข้อมูลต้นฉบับ นะก็ให้ AI เนี่ยตามนี้นะครับซึ่งผมก็ขึ้นให้ทุกท่านดูศึกษาเพิ่มเติมผมจากที่ผมอ่านแล้วก็ศึกษาจากกูรูหลายๆท่านนะครับที่เขาก็ทำคลิปเนาะแล้วก็มาผสมผสานแล้วก็มาอธิบายให้ทุกท่านแล้วผมก็ใช้อยู่ ผมก็เปิดทุกครั้งนะครับที่เวลาเราทำเพื่อจะให้ AI ช่วยยืนยันการันตีว่า AI ที่เป็นผู้ช่วยของเรานั่นเอง ท่านนึกภาพว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยของเราหรือรูปภาพใช่ไหม โดยเฉพาะข้อความนะครับ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวของข้อมูลหรือคลิปที่เราทำ AI ก็จะบอกว่าให้คุณเพิ่มรูปภาพเข้ามาจับผิดเรา เราอาจจะถูกปิดกั้นอะไรไม่เกี่ยวเลยนะครับ เขามาในเชิงบวกเขาจะมาหนุนเสริมให้การทำงานของเราดีขึ้นลักษณะคล้ายหรือรูปภาพใช่ไหม โดยเฉพาะข้อความนะครับ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวของข้อมูลหรือคลิปที่เราทำ AI ก็จะบอกว่าให้คุณเพิ่มรูปภาพเข้าไปช่วยตรงนี้ซึ่งจะได้ประโยชน์ที่ดีมาก ดีมากนะรายละเอียดท่านลองไปศึกษา เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเขาก็มีรายละเอียดอธิบายเยอะแยะ แต่หลายๆท่านอาจจะได้รับแต่หลายๆท่านยังไม่ได้ก็รอต่อไปนะครับ เดี๋ยว AI เขาคงสนับสนุนจริงๆเขาน่าจะให้ทุกคนนั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะใช้เลยอ่านได้ศึกษาแล้วก็ชมคลิปกูรูหลายๆท่าน ประกอบการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ขออนุญาต นำมาแบ่งปันแล้วก็เผยแพร่ให้กับทุกท่านกันแล้วกันว่าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ นะเวลาเขาแนะนำอะไรมาเราก็ทำตามเขา โดยภาพรวมแล้วข้อมูลที่เราเปิดการสร้างด้วย AI ตัวนี้ AI จะเอาหมดทุกอย่างว่าเรามีลักษณะบุคลิกในการเป็นครีเอเตอร์หรือสร้างรายได้อย่างไร ควรจะต้องหนุนเสริมตรงไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยเราตรงนี้นี่คือหลักการของการเป็น AI อ่านได้ศึกษาแล้วก็ชมคลิปกูรูหลายๆท่าน ประกอบการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ขออนุญาต นำมาแบ่งปันแล้วก็เผยแพร่ให้กับทุกท่านกันแล้วกันว่า AI นะครับหรือปัญญาประดิษฐ์ไม่ใช่มนุษย์นะครับแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ ประดิษฐ์ขึ้นมามีลักษณะบุคลิกคล้าย มนุษย์มากไปอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนี่คือเขาแนะนำให้เราเราก็ทำตามที่เขาแนะนำนั่นแหละตอนแรกผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็ไม่ทำนะ ให้เพิ่มรูปภาพผมว่ามีปัญหาอะไรหรือว่าผมเขียวหรือก๊อปจากยูอะไรมาลงนะ AI เขาจะแจ้งเตือนว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่มีการใช้มีการอะไรแล้วนะแต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เราทำเองเป็นตัวข้อมูลที่เป็นต้นฉบับอะครับพูดง่ายๆประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาแนะนำอะไรมาเราก็ปฏิบัติตามเขานั่นแหละครับ นะรวมถึงในเรื่องของการทำหาก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับกระแส AI กำลังมาแรง หลายท่านคงจะเจอแล้วก็ น่าจะแจ้งมาแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะลงคลิปเผยแพร่ใช่ไหม มันก็จะมีแจ้งมาด้านล่างนะครับหรือบางคนก็จะมีแจ้งอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนี่คือเขาแนะนำให้เราเราก็ทำตามที่เขาแนะนำนั่นแหละตอนแรกผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็ไม่ทำนะ ให้เพิ่มรูปภาพผมว่ามีปัญหาอะไรหรือว่าผม ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับก็เป็นเช้าที่สดชื่นอีกวันหนึ่งนะครับก็ ข้อมูลที่เป็นต้นฉบับอะครับพูดง่ายๆประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาแนะนำอะไรมาเราก็ปฏิบัติตามเขานั่นแหละครับ นะรวมถึงในเรื่องของการทำเนี่ยตามนี้นะครับซึ่งผมก็ขึ้นให้ทุกท่านดูศึกษาเพิ่มเติมผมจากที่ผมได้ใช้ตัวอักษรหรืออะไรอาจจะมีลิขสิทธิ์บางส่วนนะหากว่าเราใช้รูปภาพอะไรมันก็จะเป็นการยืนยันตัวตนและทำให้ข้อมูลของเราเป็น ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับก็เป็นเช้าที่สดชื่นอีกวันหนึ่งนะครับก็ จะแจ้งมาแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะลงคลิปเผยแพร่ใช่ไหม มันก็จะมีแจ้งมาด้านล่างนะครับหรือบางคนก็จะมีแจ้งอยู่ตรงใช้ตัวอักษรหรืออะไรอาจจะมีลิขสิทธิ์บางส่วนนะหากว่าเราใช้รูปภาพอะไรมันก็จะเป็นการยืนยันตัวตนและทำให้ข้อมูลของเราเป็นมาจับผิดเรา เราอาจจะถูกปิดกั้นอะไรไม่เกี่ยวเลยนะครับ เขามาในเชิงบวกเขาจะมาหนุนเสริมนะให้การทำงานของเราดีขึ้น ลักษณะใช้ตัวอักษรหรืออะไรอาจจะมีลิขสิทธิ์บางส่วนนะหากว่าเราใช้รูปภาพอะไรมันก็จะเป็นการยืนยันตัวตนและทำให้ข้อมูลของเราเป็นหนังนะครับที่ดีๆนะครับซึ่งความสุขมันช่วยได้ ความสุขมันเป็นลักษณะของการคิดบวกทำบวก